สิเอาหยังไปเอาหยังไปเอาใส่ไป
ตำกล้วยเป็นจั่งใดวะแม่เคยกินบ่
เอาบ่ตำกล้วย
บ่
ใส่บักเขือคืนน่ะเนาะใส่บักเขือคืนใส่ตะไคร้ใส่หยังไปสั่นไป
บ่เคยกินเนาะ
เอา
แม่เคยกินบ่
เด็กน้อยสมัยใหม่ เด็กน้อยสมัยใหม่บ่รู้จักดอกตำกล้วย
ผีทายในโคกผี
เป็นตา
ยำหอยเด้อยำหอย
ยำหอยสุดเด็ด แค่เบิ่งตำพริกนี่เป็นตาแสบน้ำลายไหล
บักหลายพร้อมแม่เนาะ
เป็นตาแสบเถอะ
บักหลายโอ้ย ถูกใจเอาซิมแหน่ซิมแหน่
มากินก่อน
ซิมน้ำมันแหน่
โอ้ยแม่ค้าซิมแซ่บกะอันแซ่บตัวเนาะ
แมนแมนแม่ค้าว่าแซ่บก็แซ่บเด้อ
บ่เด้อ มักบ่คือกันเด้อ แต่สำหรับข่อยแซ่บ